พฤติกรรมทางเพศในวัย 50 plus เรื่องจริงที่ควรรู้เพื่อชีวิตที่แข็งแรงและมั่นใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพชาย ที่นี่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องสุขภาพที่สำคัญสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ เรื่องที่คุณอาจไม่กล้าถามใคร แต่มีคำตอบที่ชัดเจนทางวิทยาศาสตร์รออยู่ วันนี้ครับ เราจะมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมทางเพศในวัย 50 plus ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ชายหลายคนยังคงสงสัย และไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นยังดีต่อสุขภาพอยู่หรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเมื่ออายุมากขึ้นเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ค่อยๆ ลดลง ระบบไหลเวียนเลือด หรือสุขภาพต่อมลูกหมาก สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลโดยตรงต่อชีวิต และพฤติกรรมทางเพศของเรา แต่คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะงานวิจัยทางการแพทย์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นว่า การมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และเหมาะสมกับร่างกายในวัยนี้ มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อ 5 ประโยชน์ที่งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่า 1. สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้น งานวิจัยจากสถาบัน New England Research Institute พบว่าผู้ชายที่ทำกิจกรรมทางเพศอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงถึง 45%เพราะการมีเพศสัมพันธ์คือการออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจให้มีประสิทธิภาพ 2. ช่วยลดความเครียดและอาการซึมเศร้า เมื่อมีเพศสัมพันธ์ ร่างกายจะหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และสารออกซิโตซิน ที่ช่วยลดความเครียดและสร้างความผูกพันทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 3. บำรุงสุขภาพต่อมลูกหมาก ผลการศึกษาจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ระบุว่าการหลั่งอสุจิอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ 4. ปรับสมดุลฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน แม้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะลดลงตามวัย แต่การมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอจะช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนนี้ได้บ้าง ซึ่งส่งผลดีต่อพลังงานในร่างกาย ความต้องการทางเพศ และมวลกล้ามเนื้อ 5. เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน งานวิจัยจาก Wills University ในรัฐเพนซิลเวเนีย ชี้ให้เห็นว่าผู้ที่มีเพศสัมพันธ์สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง มีระดับภูมิคุ้มกันที่ช่วยต่อสู้กับโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้น 5 ข้อควรระวังที่ผู้ชายวัย 50 plus ต้องใส่ใจ แม้จะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะเมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัย 1. ระวังปัญหาสุขภาพหัวใจ หากคุณมีโรคหัวใจหรือเคยมีอาการเจ็บหน้าอก ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะการมีเพศสัมพันธ์ก็เหมือนกับการออกกำลังกายหนักๆ อาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราวได้ 2. พลังงานและภาวะอ่อนล้า วัยนี้อาจมีภาวะกระดูกพรุนหรือข้ออักเสบ หากทำกิจกรรมที่หนักเกินไปอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ และหากทำบ่อยเกินไป ร่างกายอาจอ่อนล้าได้ง่ายกว่าวัยหนุ่ม 3. คุณภาพการนอนหลับ แม้จะช่วยให้หลับสบาย แต่หากเกิดความเครียดหรือความกังวลหลังมีเพศสัมพันธ์ อาจส่งผลกระทบต่อการนอนได้ 4. อย่าให้ความรู้สึกผิดครอบงำ ความรู้สึกผิดหรือความกังวลเรื่องสมรรถภาพทางเพศ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต และความสัมพันธ์กับคู่รักได้ สิ่งสำคัญคือต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และพูดคุยกับคู่รักอย่างเปิดใจ 5. โรคประจำตัว หากคุณเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากอยู่แล้ว ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุด สรุปและคำแนะนำสุดท้าย ดังนั้นครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงร่างกายของตัวเอง และคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณเสมอ อย่าอายที่จะพูดคุยกับแพทย์เมื่อมีข้อสงสัย เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้เลือกแนวทางที่เหมาะสมกับสุขภาพ และสไตล์ชีวิตของคุณ และที่สำคัญครับ การมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของความสุข ความสัมพันธ์ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เราเชื่อว่าความรู้ที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในวัย 50 plus ได้อย่างแข็งแรง มีความสุข และมั่นใจ คำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์ หากคุณมีโรคประจำตัว หรือมีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ กรุณาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในวัย 50 plus ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ